ที่บ่ค่อยบ่ค่อยใจถึงก็ซื้อ
โอ้พวกญาติพวกโยมเขาเจ้าบ่
อืม
เออคันคันถือกันถ้าว่าทีละร้อยอย่างสินะ
ใครเล่น อืม
อืม
เออ แปดแปด แปดเสียเก้าเสียซ่องกันมาตลอดเลยเด้อ
บุย
ครับ
อืมเพิ่งสิมา อยู่นี่เพิ่นเล่นเมมันก็เลยนั่นที่ซื้อ
อืม
เรื่องเรื่องคอยเนี่ยมันมองมาตลอดกาลละ
ปาด
โอ
ม้องตลอดกาล
มองตลอดกาล
มองตลอดกาล
โอ้ผมก็ได้ยินแต่ว่าปูมองปูมอง
อืมมองตลอดกาล
มองตลอดกาลพี่น้อง
ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้อง เอฟ ซี ตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาพ้อกับปู่เนาะมากราบนมัสการปู่
คอย คอย คอยเป็น วิสายปฏิบัติเขาก็เลยไปคอยบอกเลขไม่เป็น
ครับ
ครับ
สมมติคอย บอกเลขบ่ได้บอกเลขมันเป็นผิดธรรมคอย
นิมิต โอ้
ครับ
ครับผม
บอกเลขบ่ได้ คอยอย่างนั้นคอยก็คือจังพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าน่ะว่า ก็คือจัง อัน เพิ่นนั่งภาวนาอยู่นั่นสมัยครั้งพุทธกาลมาล่ะ นั่งภาวนาอยู่น่ะ อ่าพระคุณเจ้าเออเห็นเห็นคนรักคนมานี่มั้เนี่ยก็สูตรเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ ว่าจะมามานั่งอยู่มันนี่ไปเห็นแล้ว แล้วก็นั่งอยู่หันเห็นอยู่ทางบ่บอกเลย
<laughs>
นะ มันนี่เขาก็เลยบอกตัวมันบอกตัวไม่ได้ผิดธรรมเขาเลยใส่แผนเขียนเขียนตัวหนังสือเอา
ครับผม
คนบอกตัวนี่ขนาดในฝันนี่เขาก็ยังยังเขียนบ่ออกเลย
อ๋อ โอ้ครับผม
ขนาดเขียนเขียนในฝันนี่เขียนเป็นตัวให้บ่ออกเลย
ครับผม
นี่คือผิดธรรมข่อย
ครับผม
ผมผิดธรรมข่อยมันบ่ได้
แต่ว่าปู่ที่มีปัญหาว่าเป็นปัญหาให้ฟังได้
ไม่มีปัญหาได้เยอะแต่เขาเขียนตัวบ่ได้เด็ดขาดเลยผิดธรรม
ครับผม
ครับ
แต่แต่ก่อนนั่น สมัยข่อยเป็นธรรมยุทธ์สมัยข่อยเดินธุดงค์ เบิดเลยทั้งหมด อันนี้ข่อยมามามาครั้งที่สองนี่ครั้งที่สองก็เป็นมหานิกายข่อยสมาทานธุดงควัตร
โอ้
สมาทานธุดงควัตรเด้
ครับผม
เดี๋ยวนี้ ข่อยบวชให้ องค์พ่อพ่อพ่อในหลวงรอบเก้าสิบปีเนี่ย
ครับผม
สิบปีเนี่ยองค์พ่อในหลวงรอบเก้าข่อยบวชให้พ่อในหลวงนะ
โอ้ ปู่ไปบวชให้เพิ่นในช่วงนั้น
อืมจังหวัดจ่าเป็นพายสารคาม
ครับครับครับ
บ้านหลวง ข่อยเลยไปซื้อข่อยเลยสมาทานธุดงค์ บ้านนี้
ปู่ ปู่เพิ่งเข้ามาใหม่ได้จักปีแล้วครับเนี่ย
สิบปีแล้ว
สิบปี
สิบพรรษา
วันนี้เป็นยุคมหานิกายนะครับครับผม
มหานิกายแต่ก่อนสมาทานธุดงค์
ครับอยู่ไสก็ดีคือกันหมดดีกันคือกันหมด
อืมดูสายปฏิบัติข่อยก็ ข่อยก็ออกมาจากกันเขาไปเรียกว่าว่างทองสามหมื่นมันนะ
โอ้ครับผม
ออกมาจากนี่แหละ บ้านนี้ ผู้คนอยู่นี่เพิ่นก็วัฒนมาอยู่
อืม
ก็เลยมาซอยเพิ่นเลยซื้อ
ครับ
มาสองเทือเนาะได้ยินแต่กิตติศักดิ์แต่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าปู่หม่องปู่หม่องบาดนี้มือนี่มีบุญตาวาสนาแล้วปู่
อืม อืมกูมอง
ได้เห็นปู่แล้วบาดนี่
กูมองนั่นแหละเขาเอื้อนเขาเอื้อนเอื้อนใจมุกูมองกูมองนั่นแหละ
จ้านี่ละพี่น้อง ได้ยินแต่แม่ยายเพี้ยนเว้าสู่ฟัง
ว่า
เป็นซื่อหลีบอกปู่ครับผม
บ่แม่นผู้ซื้อลิงสุพจน์
โอ
สุพจน์สุขกาโม
้ โอ้เป็นปู
นามสายาสุขกโม
ปูอีหลีซื้อซื้อปูสุพจน์
สุพจน์สุขกโม เขาคนเอิญจะปูมองปูมอง
สุพจน์สุข
ค่ะ
เพราะว่าเลขเขา
เพราะว่าคำมองนี่มันคือเป็นมันเป็นลักษณะตั้งแต่สมัยเป็นธรรมยุทธ์เพิ่นคนเอิญจะปูมองคำมองคำมองมันตลอดตลอดตลอดเลยสินะ
โอ้มองนี่หมายถึงว่ามันเข่าวันนะเป็น
มันมองมัน
เขาดี
แนวทาง
ดัง
นะมันเป็นภาษาของข่อยมาจะตั้งแต่เดิมแต่หึงละ
อ่าคันว่ามองนี่มันค่อยหมานแม่นบ่ปู
มันเป็นลักษณะของข่อยมันมาแต่หึงละพอจักคือกัน
จ้ะ มางวดแรกปูบ่เห็นปูดอกมิแต่แม่เพี้ยนเว้าสุฟังอันปูของปูนั่นหนึ่งสี่นั่น
เจ้
จ้ะ
เขาวัดอ่า
อ่า
ยุ่นคนรถคนรถอันข่อยขี่มาแต่บ้านก็ หนึ่งหนึ่งสี่เขาวัด
นั่น
เขาวัดดิ
ครับ
ข่อยขี่มาแต่บ้านก็เขาวัดดิพุ่นยุ่นยุ่นสุมเสายุ่นน้องหลานข่อยพุ่นรถ
จ้ะ
ข่อยขี่คันไหนก็เขาคันนั้นเด้
บัด
อ๋อบาท
บัดนี้
เขาวัดอ่ะ
นี้ขั้นนี้ตัวบาทเนี่ย
ขั้นนี้ที่บัดนี่ปูขี่มา
ก็บ่บ่จะคือกันแล้ว มันเป็นบังเอิญเด้
ครับ
เป็นบังเอิญมันไม่ทำอ่าข่อยบังเอิญอยู่เด้
มัน คล้ายๆกับว่า บารมีเนาะปูเนาะบารมี
แขนเด้อ
อืม
บารมีถึง
อืมอืม
นั่งคันไหนออก
นาง
ไม่
คันนั้น
ขั้นไหนมันก็ออกขั้นนั้น
ไม่ไม่ไม่สมัยสมัยแต่ก่อนนี่ไม่ผู้ใดที่จะอันว่ายังข่อยได้เลยเด้เพราะว่าไปนี่คือว่าเขาปฏิบัติธรรมมันต้องมันต้องได้ท
เห็นหรือไป
ครับผม
จ้ะ
ำปฏิบัติธรรมต้องต้องได้ทำมันก็เออแต่ก่อนนี่ผมก็อยากว่ากันว่ามันเป็นนั่นนะว่ามัน ว่ายังเป็นจริง
ที่
เซี่ยว
ผู้เพิ่นโชคดีอันนี้อันอันนี้คุณนายขายหมูครับนี่คุณนายเรือน
ค่ะ
อันนี้คุณนายนายต้าเด้อนี่ครับนี่
เลี้ยงหมูครับ
เจ้าของที่เพิ่
อืม
งวดที่ผ่านมา
นได้หลายอยู่
อืม
หมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยได้หนึ่งได้แสนเท่าไหร่ก่อน
มันซื้อบ่ได้ได้แสนหมื่นหนึงนี่ล่ะ
แสนเอ็ด
เออแสนแสนกับหมื่น
จ้า
แสนเอ็ดนะครับ
แม่น
ได้แสนเอ็ดอันนี้
ก่อนทหารเท่าไหร่ก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
คันบ่คันบ่มีผู้ห้ามจะได้หลายกว่านั้น
แม่นทุนบ่คันได้หลายทุนหลาย
นั่น
เพราะว่ามีผู้ให้ข้อมูลมาแล้ว
ทุนหลายแล้วก็บ่ย้านแล้วดิ
อืม
<laughs> ทุนหลายบ่ย้านดิ
ครับ
อ่า
เออมีทุนแล้วมีทุนแล้วพี่แต่ซื้อบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
บัดนี้งวดนี้งวดนี้ในใจอะเอาตัวไหนเอานี่บอก
หัวจอ
แม่นแล้วก็เพิ่นตัวเพิ่นบอกนี่แหล้ว
ตัวเพิ่นบอกเลยนะจริง
ปาดกระซ้ำเพิ่นบอกโตเด้นั่น
บอกตัวแล้วเนี่ยแต่ว่ามี
ผู้ว่าหัวจอเจ้าตีตัวใด
โตแล้ว
ห้าเจ็ด
ตีตัวใด
ห้าเจ็ดหกเจ็ดเป็นได้ปะ
อืมแม่นคือกันนี่ล่ะ
ห้าเจ็ดหก
อันนี้เด้ตัวนี้เด้
อันนี้บักฮุ่งนี่บ่
บักฮวงแฝดเนี่ย
เออคู่แปดนะ
หกแปด
<laughs> มันแล้วแต่ดวงคนคือว่าล่ะ
มันเป็นหนึ่งในสามดิ
เอา
หนึ่งในสามบ่
อืม
เพราะบอกคงเลยเดี๋ยวมีสามหมากไงผู้ว่า
three in one เด้
อืม
อืม
ก็สิเป็นจังซั่นตัวติ
อืม
ไม่ได้ต้องไปฟังแน่นะ
งั้นบ่นี่งั้นบ่
แม่นแล้วแต่บุญไผบุญมันคือว่า
มั้งนี่
อ๋อนี่ล่ะอาศัย
แล้ว
เราก็ตั้งตีไป
ผู้เพิ่นโชคเพิ่นมานดวงดีนี่ล่ะตีสู้ฟัง
เอาพี่น้องฟังเด้อครับ
ถ้าแม่นออกบักกันแปดหาน่ะบ่ได้ซ้ำว่าหนึ่งเนี่ยบ่ซื้อแปดหาจ้าตัว
อืม
ห้าแปดได้ต้านห้าแปดได้ร้อยตัวแต่ว่าบักกันบนน่ะเอาหาสิบตัวหนึ่งถ้ายังไปถือกลางให้ยังวะถ้ามันถือบนก็บ่ได้ถือบนได้หาสิบตัว
อืม
คันเป็นถือบนได้หาหมื่น
อืม
แม่นขั้นแม่นกะขั้นแม่นนั่นออกแปดหานี่ได้สิบตัวแต่พอ
อืม
อืม
บ่กลับพร้อม
แสดงว่านักหาแปดเนี่ยนักตัวถือเลย
นักตัวเถก
แม่น
นักล่างพร้อม
นี่โศก
ล่างพร้อม
อืม
วันนี้อัน
มันเหรียญเลย
อัน แม่ค้าเคียงหมูนี่เราพนักบน
เออ
ดวงไฟดวงมัน
เดือง
ดวงไฟดวงมันนี่ลี
นั่นน่ะเจ้าเขาเต็มแล้วเราเขาล่องไงเราผิดซื้อได้นั่น
อันนี้
แล้วอันเอื้อนเฒ่าแก่เขาอันแล้วว่าเฒ่าแก่ด่าแล้วอยู่มันเต็มแล้วก็ไปขายให้เพิ่นว่าซั่น
เขาเต็มแล้วมันเขาไปลงเขียน
ไปหลงเขียนเปลี่ยนคนใหม่มาขายให้ให้ลูก
ดวงเราสิได้
อืม
น้องมาขายให้ลูกน้องเพิ่นลงให้เต็มแล้วก็บ่ได้บอกจังซี่นะแต่ว่าโอ้ยพี่คือดวงดีแท้ว่าซั่นมันเต็มแล้วที่นี่หนูเขียนให้หนูถือเฒ่าแก่ด่าว่าซั่น
อ่า
โอ้
มันเป็นบ้านเลขที่ของของน้องแม่ข่อยผู้เราตายซื้อได้แปดห้าห้าแปด
โอ
อืม
เลข้ที่แล้วนั่นแหละ
จ้ะ
ก็เลยโกรธโกรธที่เราที่ที่ไปซื้อมาใส่กระดูกแล้วกับกับอันแปดห้าเด้
อัน
ปูปูผัดฟันไปพอดี
ครับ
เออก็เลยกับฟันเกี่ยวน่วงเนื่องไปเลยสองงวด
เองบ่ อื ม
แล้วบุญเออต้องงวดเลยนะปูแล้วบอกแล้วบอกต้อง
ต่อไปเลยนะ อืมนะ
อ่า
งวดคนก็ไปซื้อบัดหนูไปซื้อ
กลับไปกลับมาเลยเพราะเกี่ยวไปตลอดเลยนะ
สองมือเลขสิออกมันมันเต็มเบิดแล้วมันนี่ไปจากของมันมันมาขายให้จบเกียร์ยังวะ
อันนี้ก็ นั่นแหละ
อืม
ครับ
ไอ้สันน่ะบ่ได้คือกัน
แล้วก็ฟันเกี่ยวกองบุญพอดีนะ มันนอกก็เลยมา เอาของฟันอีกมันเลยเอาเกือบมาให้เบิ้งนั่นละเกือบมาให้เบิ้งเอามันจะมาเกี่ยวอีกว่า
อืม
เป็นห้าห้าแปดอีกว่าฟันเกี่ยวการทำบุญของแม่อีกนะ
ครับ
มันก็เลยมันเข้าพอดี มันจังซั่น
ได้เข่าเป๊ะเลยเนาะปูเนาะ
มันเข้าไปเลยนะ
แล้วว่าคู่มือเขาน้อยเขาล่าซุมือล่ะผู้จอบเอาน่ะ
มันมันใครอยู่พวกมูนี่เขาก็มาจอดกันว่าไปมันเป็นแม่นแม่นรถสินะ
อืม
เออมันเป็น
ครับ
มันเป็นมันมันเป็นเขาเรียกว่าประกาศสิทธิ์นะประกาศสิทธิ์
อืม แม่แม่นในหลีปูครับ
ปาปาประกาศสิทธิ์นะ เรียกว่าปาประกาศสิทธิ์แต่ถ้ามันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปรถดอก
ครับ
อืมผู้เพิ่นฟังจับใจความได้เพิ่นกับป้าเพิ่นก็ไปซื้อโลดแหม
ไม่ได้ยาก บอกไปรถ แต่ก็ว่าไปธรรมดาคนนี้ละ
อืมแล้วก็ว่าไป
ครับ
ตามตามภาษาคนนี้ละ
ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นจับใจความเพิ่นไป
ครับ
พี่น้อง
แต่
เพิ่นก็
เอฟซีก็ฝากแชร์ให้เด้อครับ
คนนั้นผู้คนมักคนนั่งตีไปทุกที่ประเด็นนะคนนั้นได้
ผู้เพิ่นมัก
แชร์ไปเยอะๆครับ
อืมนะกัน
เอา
ปริศนายังสิมี
นั่นนะกับพูดแล้วใกล้ๆจังคอยพิจารณาไหมใกล้ๆมันจะออกพุ่นนะ
ครับ
ครับตอนนี้ก็
มาตอนกันตอนเมื่อคืนนี่ก็เพราะว่าหลงทาง หลงทางที่ว่าโยมฟังมือกล้องสองสามมือนะมันว่าหลงทางก็ต้องกลับนะ
อืมต้องกลับ
มันมันมันต้องกลับโซ่กลับมองนะ
อืม
อืม
คันคันฟันหลงทางบ่กลับบ่ได้
ยายนวลยายนวลเด้อยายนวล
คือบ่ได้วันเถอะ
อืม
ประกาศ
ไม่ต้องกลับเด้
อืม
มันต้องกลับแล้วว่างวดเมื่อกี้แล้วบอกว่ากลับกับว่ากลับคือกันแล้ววะ
มันต้องกลับคันคันคันบอกว่าคัน คันบอกกลับก็บ่กลับนี่ก็บ่ได้เพราะว่า
เมื่อกี้แล้วบ่ได้บอกกลับเนาะ
มันฝันคันฝันว่าหลงทางคือโซ่มันก็ต้องกลับนะ
อืม
อันนี้ไปกลับเด้อครับพี่
ครับ
เนี่ยแล้วไปกลับ
น้องครับ ไปกลับด้วยครับ
ยายนวลบอกกลับเด้วังหนึ่งหันเบิ่งน้ำ
เราวังหันก็แพ้มาคุ้งนะ
ครับ
ข้อยก็เลยเหลียวเห็นอันเด้มาคุ้งแพ้ไงยังเลี้ยวไปเป็นที่ต้นหมากเดียวมันเป็นหมากเดียวนะเป็นหมากเดียววันนี้เหลียวไปมันมาคุ้งหมากเดียวคือสามหัวสินี่ คือสามหัวติดกันนะคือสามหมากติดกัน
อืม
ครับ
วันนี้ข้อยก็เลยข้อยคือแพงแต่น้องเคยนี่ข้อยก็เลยไป ไปปิดเอาไปให้ โยมต่ำสินะ
ครับ
ก็เลยอยากตำบักหุ่งว่าต่อผู้หมายมันในฝันน่ะ
ครับ
มองกันนะบ้านบ้านเลขที่ที่โยมแม่เราตายนะ
ปูอยากตำบักฮง
หุงกับฮอแล้วดิ
หุ่งมะละกอเขาน่ะ
บักฮงก็เป็นหาอยู่คือเก่านี่ตัวหาหกอยู่คือเก่านี่ตัว
แล้วแล้วเราก็คิดเอาเถอะ
หุ้งกับหกห้าปีหกห้าห้าหก
อืม
นั่น
หุ้งกับห้า
อืม
ถ้าตีไปแล้วแล้วมันสิหมดเงินหลาย
หลายที่ตัวเก้าอยู่
อืม
อ่าห้าหกห้าเจ็ด
เออหุ้งหาหุ้งหกคือเก่าหั่นล่ะ
ห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดนี่ไง
เอาคักๆรถหน่วยเดียวมีสามหัวนี่
เมื่อเดียวสามหัวนี่ละเนี่ย
เออ
อืมอืมสามหัวสามหน่วยติดกันเป็นหน่วยเดียว
ครับ มุงหน่วยเดียวมีสามขวนพี่น้อง
อืม
มันสิเป็นไปได้จังไดมันสิเป็นตัวอื่นไปบ่ได้กันบ่ หนึ่งสามหนึ่ง
มันน่าจะเป็น
สามหนึ่งสาม
อืมสามหนึ่งสามจังสี่ก็ได้
สามหนึ่งสาม ครับก็ได้แล้วแต่
หรือสามหนึ่งหนึ่งจังสี่ก็ได้เด้อ
เทียกับตีถือคือกันเด้
เออนั่น
มันบ่แน่นอนเด้
เอาพี่น้อง
ครับผม
อืมหน้าเทียกับคักคือกันเด้เทียกับผิดหน้าเทียกับสูญบ่ได้ตีก็ได้แต่มันก็เข้าอยู่
ครับ
แต่มันก็เข่าที่ปู
ทุกทุกครั้งนั่นล่ะเข้าทุกครั้งนั่นล่ะ
ครับ
เข่าทุกครั้ง
ทุกครั้งนั่นล่ะแต่หน้าเทียกับตีสูญเป็นไงแต่หน้าเทียกับตีได้
อืม
นะคือกันนะ
ครับ
ปริศนาปูนี่โอ้บางบางปูว่าบ่แม่นจอจูนดอกพี่น้องบ่แม่นอันเพิ่น
เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นจุนๆคือเพิ่นว่าดอก
พรมแดน
บ่แม่น จอจอมันก็
ปูบนวัดไว้ที่เบรกเชือกรถปูเพราะวัดจอด
เป็นมาโผดมาพายเพิ่นก็จะได้เฮ็ดได้สร้าง
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับนี่ครับ
กับสถานที่แห่งนี้นำเนาะ
จนนับหลงเนาะ
แปลเป็นตัวเลขออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งนิมิตซึ่ง ปัญหานะครับหอจอหาเจ็ดหกเจ็ด
โอ้พี่น้องตีว่าสามห้าเจ็ดว่าซั่น
อืม
หนึ่งห้าสามเอาเป็นไปได้เด้อครับเป็นไปได้หมดครับ
หนึ่งห้าสามก็เป็นได้คือกัน
แม่นแม่
ครับ
หนึ่งห้าสามก็เลขงามพอ
เพราะว่าบักฮงมันหน่วยเดียวมันมีสามหัว สามขวนเพราะว่าปูเพิ่นก็ย่ำแย่มาอยู่เด้อสามหัวว่าซั่น
ครับ
เนาะ
เอาเป็นไปได้เด้อครับแต่นี่ก็ทางพศกับทีมงานก็แปลออกมาไว้ เป็นแนวทางเบื้องต้นซื่อครับ เอาถ่ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแนวทางของปู่หม่องครับปริศนาครับ หอจอครับ ทางช่องกับแปลออกมาให้ก็มีห้าเจ็ด หกเจ็ดนี่แหละครับหอจอเนาะ ปูเพิ่นฝันครับปูเพิ่นฝัน เพิ่นอยากกินตำบักฮวงว่าสัน มันบักฮวงเพิ่นมีอยู่หน่วยเดียวแต่เป็นบักฮวงแฝดสาม นี่อยู่สามหัวว่าสัน ทางทีมงานก็เลยตีออกมาได้หนึ่งสามหนึ่งหรือสามหนึ่งหนึ่งนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาถ่ายคลิปก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ให้รวยๆเฮงๆครับส่วนงวดที่ผ่านมา สองงวดแหละครับของปูนี่สองงวดสองงวดติดแล้วมีหนึ่งสี่กับห้าแปดครับ เอาส่วนงวดนี้สิเป็นยังไงพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเออบ่บ่หลายตัวครับ ตัวเลขบ่หลายตัว ห้าเจ็ดหกเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งครับอ่าแค่นี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพอกันไหมในคลิปหน้าเด้อครับขอให้พี่น้องเฮา โชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ให้รวยรวยเฮงๆครับ ให้โชคดีตลอดไปเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคิด สิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งทุกสิ่งที่ปรารถนาครับโชคดีครับสวัสดีครับ